Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2024 ซีรีส์ หยั่งรากให้ลึกลงทุกวันกับพระเจ้าวันที่ 3 ชาร์จพลัง ยูดาห์บทที่ 1 ข้อ 20 แต่ท่านที่รักทั้งหลายจงสร้างตัวของท่านขึ้นบนความเชื่ออันบริสุทธิ์ที่สุดของท่าน และจงอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงออกแบบเรามาให้ต้องชาร์จพลังทุกวันเหมือนกับโทรศัพท์มือถือของเรา โทรศัพท์มือถือของเราจะดับลงหากไม่ได้เสียบปลั๊กเข้ากับแหล่งพลังงานเป็นประจำ เราส่วนใหญ่ต้องชาร์จโทรศัพท์อย่างน้อยวันละครั้ง หากต้องการใช้งานมันต่อไปถูกไหม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากเราลืมชาร์จมันล่ะ หากเรายุ่งเกินไปจนไม่มีเวลาเสียบปลั๊ก โทรศัพท์ของเราก็จะดับลง และหากไม่มีพลังงาน โทรศัพท์นั้นก็ไร้ประโยชน์ที่จะใช้งาน มนุษย์เราก็เหมือนกัน เราไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ หากไม่ได้เสียบปลั๊กเข้ากับแหล่งพลังงานของเรา ซึ่งก็คือพระเจ้า หากเราต้องการใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพ อยากได้ยินเสียงของพระองค์ เดินในแผนการของพระองค์ ใช้สิทธิอำนาจในพระคริสต์ต่อต้านศัตรู ดำเนินชีวิตในความชื่นชมยินดี สันติสุข และความเจริญรุ่งเรือง เราก็จำเป็นต้องชาร์จพลังงานอย่างน้อยวันละครั้ง หรือมากกว่านั้นถ้าเป็นไปได้ แล้วเราจะชาร์จพลังของเราได้อย่างไร โดยการเสียบปลั๊กเข้ากับเต้าเสียบตรงๆเลยใช่ไหม ไม่ เราชาร์จพลังงานโดยการอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์ อธิษฐาน และใช้เวลาที่มีคุณภาพกับพระเจ้า เวลาที่มีคุณภาพคือเวลาที่เราละทุกอย่างและมุ่งเน้นไปที่พระเจ้าเพียงผู้เดียว ผ่านการอ่านพระวจนะของพระองค์ การอธิษฐาน และการนมัสการ อาจเป็นเวลาเช้าตรู่หรือก่อนนอน หรือเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราแต่ละคน เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือการวางพระวจนะไว้ในสถานที่ที่เราจะพบเจอได้ตลอดทั้งวัน เช่น ลองวางโน้ตใบเล็กๆที่เขียนข้อพระคัมภีร์เอาไว้รอบๆโต๊ะทำงาน บนกระจกห้องน้ำ อ่างล้างหน้า ฟังคำเทศนาพอดแคสต์ หรือพระคัมภีร์เสียงบนโทรศัพท์และแท็บเล็ต การฟังและอ่านจากมุมมองของพระเจ้า แทนที่จะเป็นมุมมองของโลกรอบตัว จะชาร์จความเชื่อของเราและช่วยให้เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น หากเรายุ่งเกินไปหรือไม่มีเวลาเสียบปลั๊กจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าเราจะไม่ตาย แต่เราก็จะไม่ชัดเจนในชีวิตเช่นกัน เราจะสับสนหรือถูกล่อลวงได้ง่าย เราจะเครียดและกระวนกระวายใจ เราจะมองข้ามและพลาดไปจากเป้าหมายของชีวิตอีกมากมาย เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 17 ถึง 18 จงระวังให้ดีเกรงว่าท่านจะนึกในใจว่ากำลังและเรี่ยวแรงของข้านำทรัพย์มีค่านี้มาให้ข้า ท่านจงระลึกถึงพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ท่านที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ เพื่อพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญา ซึ่งทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ มีแหล่งพลังงานใดบ้างที่เราพึ่งพาในชีวิตประจำวันของเรา พระเจ้าทรงดีกว่าแหล่งพลังงานเหล่านั้นอย่างไรบ้าง เราควรชาร์จพลังกับพระเจ้าบ่อยแค่ไหน และเราจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิต ผู้ทรงเป็นกำลังของเราเสมอ เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงอยู่กับเรา ทรงรอคอยที่จะรับฟังและตรัสกับเรา ขอทรงช่วยให้เราได้พบพระองค์ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการได้ติดสนิทกับแหล่งกำลังอันไม่จำกัดในพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน